เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RizingFaze นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกมมือถือใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ นั่นก็คือเกม Dragon Nest 2 Evolution นั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีกับชื่อเกม Dragon Nest แล้วนะครับ เพราะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ภาคแรกที่เปิดให้บริการใน พี ซี ก็โด่งดังเป็นพลุแตก คนเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยจนในวันนี้นะครับเกมนี้นะฮะก็ได้กลับมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้บุกตะลุยรังมังกรไปพร้อมกับเพื่อนๆอีกมากมายในเวอร์ชันโทรศัพท์มือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในเวอร์ชันนี้นะครับก็ยังคงความเป็นเกม ทรี ดี mmorpg แนวแอคชั่นเน้นคอมโบสุดมันและลง dungeon ตะลุยบอสไปกับเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับพร้อมกราฟิกที่ถอดแบบมาจากเวอร์ชัน พี ซี ที่นำมาพัฒนาเพิ่มให้เพื่อนๆได้หายคิดถึงกันอีกด้วยนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเพิ่มระบบพัฒนาตัวละครอีกเยอะแยะมากมายเลย ทั้งระบบ Dragon Rune ระบบขนนกนะครับ ระบบสัตว์เลี้ยง ระบบ Decoration แล้วก็ระบบ Dragon Jewel ด้วยนะครับ มาพร้อมกับแฟชั่นสวยๆ และสัตว์ขี่น่ารักน่ารักเยอะแยะมากมาย ให้เพื่อนๆได้มาจับจองกันนะครับ และเดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในเกมกันจริงๆเลยดีกว่าว่าสนุกแค่ไหนนะครับ ไปลุยกันเลยโอเคครับ เริ่มแรกมาเลยเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นในเกมกันได้นะครับ เราก็จะต้องมาสร้างตัวละครกันก่อนใช่ไหมล่ะฮะซึ่งในเกมนี้นะครับจะมีตัวละครเริ่มต้นให้เราเลือกเล่นถึง สี่ คลาสอาชีพนะครับ โดยแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Warrior นะครับ Cleric Archer แล้วก็ Sorceress นั่นเองนะครับ แต่เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หลายๆคนเนี่ยอาจจะสับสนกันได้ว่าเออจะเล่นอาชีพไหนดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำอาชีพต่างๆให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันคร่าวๆก่อนเข้าเล่นเกมกันนะครับมาเริ่มกันที่อาชีพแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คืออาชีพ Warrior นั่นเอง ซึ่งอาชีพนี้นะครับจะเป็นอาชีพที่ใช้อาวุธหลักเป็นดาบนะครับ แล้วก็จะเน้นการโจมตีระยะประชิดที่เป็นวงกว้าง ทำให้เป็นอาชีพที่มีพลังโจมตี แล้วก็พลังป้องกันที่ค่อนข้างจะสมดุลกันที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ทุกคน แต่ข้อเสียสำหรับอาชีพนี้นั่นก็คือการโจมตีในระยะประชิดที่จะเสียเปรียบในเรื่องระยะการโจมตีนั่นเองนะครับ โดยอาชีพนี้ก็จะสามารถพัฒนาอาชีพไปได้อีก สอง สายนะครับ นั่นก็คืออาชีพ Mercenary แล้วก็อาชีพ Sword Master นั่นเองนะครับ ซึ่งสายอาชีพ Mercenary เนี่ยก็จะเน้นไปที่การโจมตีที่รุนแรงมากๆ แต่ก็จะโจมตีช้า แล้วก็จะมีจุดเด่นทางด้านของการ ซี ซี ใส่ศัตรูได้ทำให้เป็นสายที่ค่อนข้างโดดเด่นในการเล่นแบบ พี วี พี ส่วนอีกสายอาชีพหนึ่งนะครับนั่นก็คือสายอาชีพ Sword Master ก็จะเน้นไปที่การโจมตีที่เป็นวงกว้าง มีความรวดเร็วและต่อเนื่องนะครับทำให้สายนี้เนี่ยจะทำ damage ในการลง dungeon หรือเคลียร์ monster ได้ดีมากๆเลยสำหรับอาชีพถัดมาก็จะเป็นอาชีพ Archer หรือว่านักธนูนั่นเองนะครับ ซึ่งจุดเด่นของอาชีพนี้เนี่ยก็คือจะเป็นอาชีพที่โจมตีได้ต่อเนื่องรวดเร็ว แล้วก็มีความคล่องตัวมากที่สุดในเกมนะครับ แล้วก็ยังเป็นการโจมตีในระยะไกลทำให้เราสามารถหลบ damage จากศัตรูได้ไม่ยากนะครับ แต่ข้อเสียของอาชีพนี้นั่นก็คือการที่จะมีพลังป้องกันที่น้อยมากๆ ถ้าพลาดโดน damage ไม่กี่ทีก็อาจจะเสียชีวิตได้ง่าย ๆ เลย โดยอาชีพนี้ก็จะสามารถพัฒนาสายอาชีพออกไปได้อีก สอง สายนะครับ นั่นก็คืออาชีพ Bowmaster แล้วก็อาชีพ Ranger นั่นเอง ซึ่งสายอาชีพ Bowmaster จะเน้นไปที่การโจมตีในระยะไกลเหมือนเดิม แต่จะทำ damage ได้รุนแรงมากๆ ถ้าได้ยืนยิงฟรีๆ เป็น ดี พี เอส หลักของปาร์ตี้ในการลง dungeon ต่างๆ เลยก็ว่าได้ ส่วนสายอาชีพ Ranger หรืออีกชื่อหนึ่งที่เพื่อนๆ น่าจะคุ้นเคยกันก็คืออาชีพ Acrobat นั่นเองนะครับ โดยสายนี้ก็จะเน้นไปที่การโจมตีที่เป็นระยะใกล้มากขึ้น แต่จะมี combo ที่ต่อเนื่อง แล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วมากๆ ถ้าได้เจอใครที่เล่น Ranger เทพๆแล้วล่ะก็สายอาชีพนี้จะเป็นสายอาชีพที่น่ากลัวมากๆเลย อาชีพถัดมานั่นก็คืออาชีพ Cleric นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าพระนั่นเอง อาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพที่ใช้อาวุธเป็นกระบองและก็โล่นะครับ จึงเป็นอาชีพที่จะมีพลังป้องกันสูงมากๆ เปรียบเสมือนอาชีพ support tank ให้กับปาร์ตี้นั่นเอง โดยอาชีพนี้ก็จะสามารถพัฒนาสายอาชีพได้อีก สอง สายนะครับ นั่นก็คืออาชีพ Paladin แล้วก็อาชีพ Priest นั่นเอง ซึ่งสายอาชีพ Paladin ก็จะมีจุดเด่นที่ความถึกนะครับ แล้วก็จะมีความสามารถในการยั่วยุศัตรู แล้วก็ยังมี skill buff ต่างๆ ให้กับปาร์ตี้ได้อีกด้วย ส่วนสายอาชีพ Priest นะครับ ก็จะเป็นอาชีพที่เน้น support อย่างเต็มตัว สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับคนในปาร์ตี้ได้ จึงทำให้ Priest เนี่ยจะเป็นอาชีพที่มีความสำคัญมากๆสำหรับทุกปาร์ตี้ในการลง dungeon ต่างๆ นั่นเองนะครับ และอาชีพสุดท้ายนั่นก็คืออาชีพ Sorceress นะครับ หรือว่านักเวทนั่นเอง ซึ่งจะใช้อาวุธหลักเป็นคาถานะครับ และจะมีการโจมตีเป็นประเภทเวทมนต์ที่รุนแรงแล้วก็เป็นวงกว้างมากๆ แต่ข้อเสียสำหรับอาชีพนี้นั่นก็คือพลังป้องกันแล้วก็ความคล่องตัวที่น้อยมากๆทำให้เล่นยากสำหรับผู้เล่นมือใหม่พอสมควร แต่ถ้าใครที่เล่นเก่งๆแล้วแล้วก็นักเวทจะเป็นตัว damage ที่ทำ damage ได้สูงมากๆ ซึ่งอาชีพนี้ก็จะสามารถพัฒนาสายอาชีพได้อีก สอง สายนะครับ นั่นก็คืออาชีพ Elementalist แล้วก็อาชีพ Force User นั่นเอง โดยสายอาชีพ Elementalist นะครับก็จะสามารถใช้เวทมนต์ได้หลากหลายธาตุ สามารถใช้ธาตุน้ำแข็งเพื่อเน้น ซี ซี หรือ slow ศัตรู หรือใช้ธาตุไฟเพื่อเน้น damage และเผาศัตรูก็ได้นะครับทำให้สามารถพลิกแพลงการเล่นได้หลากหลาย ส่วนสายอาชีพ Force User นะครับ ก็จะเป็นอาชีพที่เน้นเวทมนต์ที่รุนแรงแล้วก็เป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมี skill รวบมอนเข้าด้วยกันทำให้มีประโยชน์ในการลง dungeon และก็ลง พี วี พี เป็นอย่างมากเลย ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของระบบต่างๆภายในเกมนะครับ โดยในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่การทำ quest หลักแล้วก็ quest รอง ให้เพื่อนๆได้ค้นหาเพิ่มเติมภายในเกมนะครับ และยังมาพร้อมกับเสียงพากย์ภาษาเกาหลี และก็ระบบนำทางแบบ auto เพื่อให้เล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับระบบการลง dungeon ต่างๆ ก็ยังขนกันมาแบบจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น dungeon พัฒนาตัวละครอย่าง dungeon Gold Bandit ที่เป็น dungeon ทองนะครับ dungeon Dragon Rune หรือ dungeon ขนนกนะครับ dungeon ท้าทายแบบโซโล่หรือ Forbidden Ground หรือจะเป็นการลง dungeon ยากๆ และมีความท้าทายมากขึ้นอย่าง Abyss และก็ Lair ด้วยนะครับ ที่สามารถเลือกลงแบบโซโล่หรือจัดทีมลงกับเพื่อนๆก็ได้ แล้วก็ยังมี dungeon ใหญ่ Dragon Lair ที่สามารถลงพร้อมกันได้ถึง แปด คนกันเลยทีเดียว หรือไม่ว่าจะเป็นโหมด arena ให้เราได้ลงไปหวดกับผู้เล่นคนอื่น เพื่อวัดความเก่งของตัวละครเราก็มีมาให้เล่นเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ quest ประจำวัน แล้วก็กิจกรรมตามเวลามากมาย ให้เพื่อนๆได้เล่นสนุกกันทั้งวัน พร้อมทั้งมีระบบกิลด์ที่มีทั้ง quest guild บอส guild แล้วก็ guild party รอบกองไฟ ให้เพื่อนๆได้สนุกไปพร้อมกับสมาชิกกิลด์ได้อีกด้วยนะครับ ถัดมาในเรื่องของระบบการพัฒนาตัวละครใหม่ๆนะครับ ก็มีมาให้เพื่อนๆได้วางแผนการเล่นนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Dragon Rune ที่สามารถช่วยเสริมความสามารถในการใช้ skill เป็นธาตุต่างๆ ได้แรงขึ้น ซึ่งระบบนี้เป็นระบบที่ผมชอบมากๆนะครับ จะเป็นระบบที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นตัวละครเดียวกัน แต่ว่าเล่นได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะเล่นเป็นธาตุมืด บางคนเล่นธาตุแสง บางคนเล่นธาตุน้ำหรือธาตุไฟก็ขึ้นอยู่กับตัว Dragon Rune นี้เป็นหลักเลยนะครับ หรือจะเป็นระบบปีกนะครับที่สามารถผสมขั้นให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น หรือไม่ว่าจะเป็นระบบ Dragon Jewel ที่เราสามารถที่จะเลือกใส่ในอุปกรณ์ของเรา เพื่อเพิ่ม status ต่างๆ ก็สามารถอัพเลเวลหรือถอดเข้าถอดออกได้อย่างง่ายดายนะครับ และตัวระบบ skill ก็ยังสามารถเลือกอัพ skill ได้แบบอิสระเลยนะครับ แต่ละ skill ก็จะมีความสามารถพิเศษเวลาที่เราใช้ธาตุต่างๆ เพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราวางแผนในการเล่นหรือว่าการทำ combo ของ skill เราได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของกาชาก็มีมาเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งกาชาชุดแฟชั่นสวยๆ แล้วก็กาชาสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีเยอะมากๆเลยทั้งชุดแฟชั่นแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ย โดยสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวก็จะมี skill แล้วก็มี status ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เลือกใช้ตาม status ของตัวละครเรา ถ้าใครที่โชคดีได้ชุดแฟชั่นดีๆ หรือสัตว์เลี้ยงเก่งๆ ก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นไวมากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบ stamina นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่จะคอยกำหนดเวลาการได้รับ อี เอ็กซ์ พี ของเราเอาไว้ตามค่า stamina เมื่อเราเก็บสะสม stamina ไว้เยอะ ก็จะทำให้เราสามารถเก็บเลเวลได้เยอะขึ้น หรือถ้าเราไม่ว่างเล่นวันใดวันหนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บสะสม stamina ไว้ เพื่อทำให้เราสามารถเก็บเลเวลตามคนอื่นได้ทันนะครับ หรือถ้าเมื่อไหร่ที่ stamina ของเราหมดนะครับ เราก็สามารถที่จะไปช่วยเพื่อนลง dungeon หรือไปทำ quest หลักกันต่อก็ได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแพ็คเติมเงินคุ้มๆอีกเยอะแยะมากมายในราคาที่ประหยัดมากๆ แต่ว่าจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งไวขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Battle Pass ให้เราได้เก็บ Level Pass เพื่อรับของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายอีกด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Dragon Nest สอง Evolution นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความสนุกที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับจากการเล่นเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกตรงๆเลยว่ามันยังไม่หมดเพียงเท่านี้แน่นอนนะครับ ความสนุกอื่นๆอีกมากมายเนี่ยยังรอให้เพื่อนๆได้เข้าไปสัมผัสในเกมด้วยตัวเองนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้แล้วทั้งใน Google Play แล้วก็ App Store นะครับ อย่าลืมรีบนัดเพื่อนๆมาลงดันล่ามังกรไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปลงดันก่อนละกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ